ตู้อบแห้งนะครับ อันนี้ก็จะมีมีถาดรองมี กล่องมีที่คีบแล้วก็มีตะแกรงให้นะครับ ตามจำนวนชั้นนะครับ สีขาวๆนี่เป็นสติกเกอร์นะครับ ลูกค้าต้องไปลอกสติกเกอร์ออกด้วยนะครับ ครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีพัดลม จำนวนพัดลมก็แล้วแต่รุ่นนะครับ ว่าจะกี่ชั้นนะครับ อันนี้เวลาปิดก็ ประมาณนี้ ครับเปิดเครื่องนะครับ เสียบปลั๊ก ไฟจะกระพริบโชว์นะครับ ให้เรากดปุ่มแรกนี้นะครับ ก็คือ on off พอกดแล้วก็จะขึ้นอุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ให้เรา ตัวที่สองก็คืออุณหภูมินะครับ ให้เรากดพอกดมันจะกระพริบ แล้วก็กดขึ้น นะครับ หรือลงเพื่อเลือกอุณหภูมินะครับเราต้องรอให้มันกระพริบก่อนนะครับ แล้วก็กดขึ้นลงนะครับ อันนี้เป็นองศาเซลเซียส สูงสุด เก้าสิบ องศานะครับ ที่ทำได้แล้วก็จะวนกลับมาที่ สามสิบ สมมติเราตั้งที่ เจ็ดสิบ องศานะครับ เสร็จแล้วก็มากดตัวที่สามนะครับ ตัวนี้คือเวลา พอกดแล้วกระพริบ เราถึงจะ ตั้ง เวลาได้นะครับ อุณหภูมิขึ้นลงทีละ สามสิบ นาทีนะครับ เราตั้งได้ทั้งหมดเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สมมติเราตั้งไว้ สามสิบ นาทีนะครับ พอได้เลขเราปล่อยมือนะครับ เครื่องจะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ หลังจากที่เราปล่อยมือ จะสังเกตว่าพัดลมหมุนแล้วนะครับ มีเสียง หลังจากเลิกใช้นะครับ ก็ใช้ผ้าชุบน้ำมันหมาดเช็ดก็พอนะครับ อย่าฉีดน้ำเข้าไปนะครับ ข้างในมีสายไฟอยู่นะครับ เราก็กดปุ่มปิดด้านซ้ายสุดนี้นะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเครื่องเขาจะหยุด อีกทีหนึ่งครับเขาจะมีเขาจะทำงานอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ตัดการทำงานนะครับ